วันนี้นะคะกิจกรรมของครูคือกิจกรรมจุดประกายม้าหมุน รู้จักม้าหมุนไหมลูก รู้จักไหมมีใครรู้จักม้าหมุนบ้าง อันเนี้ยเขาเรียกว่าม้าหมุนใครที่รู้จักบอกครูหน่อยได้ไหมว่ามันอยู่ที่ไหน
มันอยู่ที่สวนเด็กเล่น
ที่ไหนนะ
สนามเด็กเล่น
สวนสนุกอยู่ที่สนามเด็กเล่นใช่ไหม อ่ะเคยมีใครเคยนั่งบ้าง ทุกคนเคยนั่งใช่ไหม
ไม่ได้นั่ง
เดี๋ยววันนี้นะคะ ครูจะพาหนู มาทำม้าหมุน อะไรเป็นตัวหมุนจากรูปเนี้ยอะไรเป็นตัวหมุน เหล็กใช่ไหมเหล็กเป็นตัวหมุนใช่ไหมแล้วม้ามันหมุนด้วยไหมเวลาเราไปนั่งอ่ะ หมุนไหมหมุน ม้า มันโยกขึ้นโยกลงใช่ไหมแต่ว่าตัวมันก็คืออยู่กับ ที่ถูกไหมมันไม่ได้หมุนใช่ไหมเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาสร้างม้าหมุนกันครูจะดูสิว่านักเรียนอุปกรณ์แค่เนี้ยจะทำม้าหมุนได้หรือเปล่า ไหนลองสิกลุ่มลองทำมาสิคะ หนูจะออกแบบม้าหมุนหนูยังไง หนูช่วยครูตอบหน่อยสิคะว่าจากกิจกรรมเนี้ยกิจกรรมม้าหมุนของเราเนี่ย เราได้ลองทำแล้วถูกไหม อ่ะปรากฏว่า อะไรเป็นตัวหมุนเรา ใช้อะไรในการหมุน
ดินน้ำมัน
ฮะ
ลูกแก้ว
ใช้ดินน้ำมันในการหมุนเหรอ
ลูกแก้ว
ใช้อะไรในการหมุน
ลูกแก้ว
ลูกแก้วใช่ไหมทำให้ลูกแก้วเป็นตัวหมุน แล้วใช้อะไรในการที่ว่าเป็น ฐาน
น้ำมันดินน้ำมัน
ใช้ดินน้ำมันเป็นฐานแล้วเนี่ยฐานเนี่ย
แก้วแก้ว
ฐานเนี่ย
แก้ว
ใช้เป็นฐานถูกไหม แล้วก็หนูตอบครูได้ไหมคะว่าที่หนูทำมาเนี่ย ตัวม้าของหนูเนี่ยมันหมุนไหม
หมุนค่ะ
หมุนเหรอ
ไม่หมุน
ม้าหมุนหรือไหมอ่ะไหนประสิทธิ์ลองหมุนสิลูก ม้าหมุนไหม
หมุนค่ะ
ม้าเขาหมุนไหม
ไม่หมุน
ม้ามันไม่หมุนใช่ไหม มันอยู่กับที่ใช่หรือไม่ แต่อะไรเป็นตัวหมุนแทน
เลขลูกแก้ว
อะไรเป็นตัวหมุนแทน
จาน
จานใช่ไหม จานเป็นตัวหมุนแทนถูกไหมคะ
ค่ะ
แล้วถ้าสมมติว่าครูจะนับอะค่ะ นับตัวม้าว่าม้าของหนูเนี่ยเวลามันหมุนนะมันมีกี่ตัวครูจะนับยังไงคะเราต้องทำไงเนี่ย
เขียนตัวเลขค่ะ เขียนสัญลักษณ์ค่ะ
เขียนสัญลักษณ์ใช่ไหมคะ ว่า ม้ามีกี่ตัวถูกไหม